เครื่องตัวนี้ผมบอกเลยว่า เหนียวและก็ทนนะครับท่านผู้ชมนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวไปบอกตอนปิดคลิปนะว่าผมจะแถมอะไรให้บ้างนะครับนี่ของแถมนี่ผมบอกเลยนะไม่ใช่เงินของบริษัทนะเงินผมเองนะผมแถมให้ลูกค้าเลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ให้อีก1ปีนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับท่านผู้ชมนะ24 ชั่วโมงนะใช้ได้จริงนะใช้ได้ทุกจังหวัดนะภายในประเทศไทยเลยนะครับตรงนั้นตรงนี้ รถสวยพร้อมจะเป็นของคุณนะครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับอาร์ตบิ๊กคาร์นะครับ 0804866598 วันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับเป็นรถ MITSUBISHI PAJERO 2.4 GT Plus 2WD ปี 2022 นะครับคันนี้นะครับผมเอามาขายราคา 800,000 นะครับ 99,000 บาทเท่านั้นนะครับออกรถง่ายนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับรับดอกเบี้ยพิเศษตลอดสัญญานะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพรถเข้าใหม่ก่อนปรับสภาพกันดีกว่านะครับว่ารถคันนี้จะโดดเด่นอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับโฉมนี้นะเป็นโฉมหน้าหล่อนะครับเป็นโฉมหน้าหล่อแล้วนะครับไฟใหญ่หน้าเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วมี Daytime Running แบบนี้มาให้นะครับ Daytime Running นี้ใสๆเลยไม่ขาดนะครับ ในกันชนหน้าก็จะมีคิ้วโครเมียมตัว C มาให้ดูสปอร์ตขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมสวยๆตรงนี้เป็นไฟตัดหมอกพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ด้านหน้าของเขานะครับตัว GT Plus นะครับเขาจะไม่มีที่ล้างไฟหน้าไม่มี park sensor มาให้นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้แต่เขามีกล้องหน้ามาให้นะครับ กล้องหน้ามาให้กล้อง360องศานี่มีมาให้รอบคันเลย ฝาครอบในกันชนหน้าแบบนี้ดูสปอร์ตขึ้นเลยนะครับเพื่อบังช่วงล่างนะครับตรงนี้ก็เป็นโลโก้นะครับที่รวมศูนย์เรดาร์ไว้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะสวยๆนะครับตรงนี้ออปชั่นครบนะด้านข้างนะครับของรถคันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กนะครับ two-tone ขอบ 18 นะจะมาด้วยขนาดยาง 265 60 R18 นะครับเป็นยางปี 2022 นะครับเป็นยางติดรถมาเลยนะครับเป็นยางติดรถมาเลยดอกของเขาเนี่ยเหลือเยอะมากเลยครับนี่นะดอกเหลือๆนะครับใช้ได้อีกยาวแล้วช่วงล่างสวยนะครับไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับตัวนี้นะนี่บันไดข้างนะครับของ PPV ต้องมีมาให้แน่นอนนะครับราวหลังคาแบบนี้นะครับมีมาให้แน่นอนนะครับคิ้วกันสาดนี่เป็นคิ้วกันสาดแท้นะครับจากโรงงานเลยครับจากศูนย์มิตซูบิชิเลยนะครับตรงนี้นะครับกระจกมองข้างของมีฝาครอบนะครับมีโครเมียมนะครับไฟเลี้ยว LED นะครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยนะ ตัวเนี้ยเป็นตัว GT Plus นะครับ เขามีกล้องนะครับ360องศามาให้ กล้อง 360องศามาให้ แต่เขาไม่มี blind spot เท่านั้นเองตรงนี้แตกต่างแค่นี้เองนะครับ คิ้วโครเมียมนะครับ คิ้วรีดน้ำโครเมียมตัวนอกแบบนี้มาให้ มือเปิดนะเป็นมือเปิดโครเมียมพร้อมกับระบบ keyless นะครับ ตรงนี้นะฮะตรงนี้นะครับ นี่อ่ะ ผมเปิดมาแล้วนะครับ แผงประตูนะครับ สวยกริบเลยครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ เห็นไหม สวยๆเลยนะครับ แบบนี้ เรามาดูโครงสร้างกันนะครับรถปี 2022 นะครับ แน่นตึ๊บเลยนะครับ เห็นไหม ไงว่ารถคันนี้นะครับ ไม่มีใครแกะเลยนะครับ มีผมเนี่ยแกะคนแรกนะครับ เป็นองค์เป็นอาร์คนี่เรียงเม็ดเดิมทุกจุดเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตรงนี้ scuff plate ไม่นี่ครับเห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็น scuff plate จากโรงงานนะครับ หรือว่าพลาสติกนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราสามารถติดตั้งได้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ฮะ ประตูหลังนะครับ เหมือนเดิมนะครับเห็นไหม แผงประตูนี่กริบนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับนวมแน่น ๆ เลยนะครับ ไม่แตกนะครับ โครงสร้างนะ ผมไม่แกะให้ท่านผู้ชมดูทุกประตูเลยนะครับ ว่ารถคันนี้เป็นรถเดิมแน่นอนนะรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอะง่ายๆแค่นี้เองนะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะ ระบบเบรกของเขานะครับนะเห็นไหม ก็จะเป็นระบบดิสเบรก4ล้อ คู่หน้าคู่หลังนะครับ บอกเลยว่า Mitsubishi ไม่กักแน่นอน ยางสวยนะครับทรงกระซีสวยนะครับ ไม่เป็นสนิมแน่นอน พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับนี่ ด้านท้ายนะครับเห็นไหม ด้านท้ายนี่ก็จะมีสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์มาให้ไฟเบรกดวงที่3นะอยู่ในกระจกนะครับ อยู่ในกระจกนะครับ ตรงนี้นะเสาอากาศเป็น shark นะครับ เป็นเสาอากาศครีบฉลามนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ฮะ การปัดน้ำฝนหลังนะครับ คิ้วโครเมียมคาดฝาท้าย โลโก้โครเมียมนะครับ Mitsubishi นะครับ ตรงนี้ ไฟท้ายเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตนะเห็นไหม ไฟท้ายเป็นไฟท้ายสั้นนะครับ หรือเขาเรียกว่า ไฟท้ายม้าน้ำนั่นเองนะครับถ้าเกิดเป็นตัวรถรุ่นผมอ่ะปี 16 ก็จะเขาเรียกไฟท้ายถั่วงอกนะครับดูนะตัวนี้ ด้านท้ายของเขาก็มี park sensor มาให้ 4 จุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ฝาครอบพร้อมกับไฟทับทิมมาให้ตรงนี้นะครับ กล้องมองหลังครับ standard จากโรงงานมามีมาให้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะ เป็นตัว GT Plus นะครับ ฝาท้ายของเขานะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ นี่ฝาท้ายไฟฟ้า ตัวนี้นะครับสามารถ สัมผัสได้สามารถคลิกเซนเซอร์แบบนี้ได้นะครับเห็นไหม คลิกง่ายครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าปาเจโร่นะครับคลิกเซนเซอร์นี่ง่ายกว่าทุกๆรุ่นเลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ เห็นไหม ผมไม่ได้กดกุญแจรีโมทนะครับ ผมเตะคลิกเซนเซอร์ไปนี่เองครับนะมันก็คลิกให้ หรือถ้าเกิดเราไม่คลิกเซนเซอร์นะครับเราก็สัมผัสนะครับนี่นะ ง่ายครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ ผมเปิดฝาท้ายมาแล้วนะครับผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่ารถคันนี้เป็นรถเดิมนะครับเห็นไหมหัวน็อตนะ เม็ดอาร์คฝาท้ายนี่เห็นไหม เดิมเลยนะครับ ไม่มีการขันนะครับโช้คเดิมจากโรงงานเลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ ใครหารถคันนี้อยู่หรือว่าใครหารถรุ่นนี้อยู่นะครับแล้วราคาไม่ถึง 900,000 นะแนะนำมันคันนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับจะเป็นชุดซ่อมยางอะไหล่นะครับเป็นชุดซ่อมล้อ ตัวรถปีใหม่ของปาเจโร่เนี่ยเขาจะไม่มียางอะไหล่ให้แล้วนะเขาจะมีชุดซ่อมแบบนี้มีมาให้แทนนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปดู ด้านซ้ายกันต่อนะครับเห็นไหมผมไม่ได้กดรีโมทไม่ได้สัมผัสเลยใช้คลิกเอานะครับตรงนี้ สภาพล้อนะครับเห็นไหมด้านซ้ายล้อสวยนะครับเห็นไหมล้อนี่พร้อมใช้งานเลยไม่มีรอยเบียดนะครับไม่มีรอยเบียดยางนี่ก็ใช้ได้ยาวนะครับเห็นไหมดอกนี่เหลือๆเลยครับเป็นยาง Bridgestone ด้วยนะครับปี 2022 นะครับ กระจงกระซีสวยเลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ ใครได้ไปนะครับไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะแผงประตูสวยนะครับนี่แผงประตูสวยนี่ เอาอีกอย่างนะครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวผมไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวไปบอกตอนปิดคลิปนะว่าผมจะแถมอะไรให้บ้างนะครับนี่อุบไว้ก่อนนะวันนี้มีของแถมมาให้จุกๆเลยนะครับตรงนี้ไม่ลงเป็นอาร์คสวยนะครับเห็นไหมนี่ ของแถมนี่ผมบอกเลยนะ ของแถมเนี่ยไม่ใช่เงินของบริษัทนะเงินผมเองนะผมแถมให้ลูกค้าเลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นี่นะสวยนะครับ ใครออกรถก็ผมนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอยากได้ของแถมอะไรเดี๋ยวผมจัดให้นะครับตรงนี้ ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับอย่างเดียวนะคนข้างๆเป็นเบาะ manual แบบนี้นะครับนี่ครับเบาะ manual ก็จะมีนี่ครับ ก็จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกแบบนี้นะครับจะมีตัวโยกอยู่นี่ครับเห็นไหม แบบนี้นะครับ กล้องนะครับ360 องศานะครับตรงนี้ตรงกระจกมีมาให้นะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง LED โอ้โหสภาพล้อสวยนะครับ นี่ เดี๋ยวเรา ไปดูภายใต้ฝาโปรงหน้ากันนะครับว่าผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วเนี่ยรถคันนี้จะสวยขนาดไหนครับจะเดิมไหมจะมีการเปลี่ยนปรับแต่งอะไรไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะครับผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูนะครับหัวน็อตนะครับว่ารถคันนี้เป็นรถเดิมนะครับหัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับนะครับไม่มีขยับเม็ดอาร์คฝาโปรงหน้าเดิมจากโรงงานนะครับบางๆแบบนี้นะครับเห็นไหมน็อตแก้มนะครับต่างๆนี่เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม ไม่มีการขันนะครับเห็นไหมคานรับไฟหน้า ขวามี R อยู่นะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับ R อยู่นะครับ แล้วก็คานรับไฟหน้าซ้ายมี L อยู่นะครับแบบนี้นะครับ ผมกล้าการันตีเลยนะครับว่ารถคันนี้เป็นรถเดิมๆ standard นะครับไม่มีชนหน้าชนหลังครับแล้วก็ชิ้นส่วนอะไหล่ของเขาก็เป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมๆ standard จากโรงงานเพราะ cat อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเทอร์โบเดิมนะครับไม่รั่วไม่ซึมไม่หอนแน่นอนนะครับอินเตอร์เดิมนะครับไม่มีการแตกแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ ท่ออินเตอร์ท่อหม้อน้ำเนี่ยเดิมๆเลย standard จากโรงงานเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับDID 2400 cc นะครับ 181 แรงม้านะเป็นเครื่องยนต์รหัส 4N15 นะครับท่านผู้ชมนะเครื่องตัวนี้ผมบอกเลยว่า เหนียวและก็ทนนะครับท่านผู้ชมนะบอกเลยว่า น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะเป็นไงล่ะห้องเครื่องเนี่ยยังสวยขนาดนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่านะว่าตัว 2.4 GT Plus เนี่ย มันจะมีออปชั่นอะไรที่โดดเด่นบ้างไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูภายในห้องโดยสารของ Pajero 2.4 GT Plus นะครับบอกเลยว่า GT Plus เนี่ยมันก็จะแตกต่างกว่า GT Premium อยู่แล้วนะครับซึ่งนะเบาะของเขานะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับคนนั่งข้างเป็นเบาะ manual นะครับท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าแตกต่างกันประมาณนี้นะครับแล้วภายในของเขานะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับแบบนี้เลยนะครับเหมือนกันเป๊ะเพียงแต่จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้ากับเบาะไฟฟ้าคนขับเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าเบาะไฟฟ้าเนี่ยของคนขับเนี่ยเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ปกติใช้งานได้ปกตินะครับปรับสูงต่ำได้ปกติเลยนะครับเรามาดูกันแล้วตรงพวงมาลัยนะครับก็เหมือนกับตัว GT Premium เลยก็จะมีตัวนี้ก็จะมี multifunction นะครับ Traction Control นะครับพร้อมกับ Adaptive Cruise Control คันนี้นะครับที่เป็น Adaptive Cruise Control แล้วนะครับเพราะของเขานะมีกล้องนะครับ360 องศานะครับหรือว่ากล้องรอบคันนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ ครบเลย Paddle Shift มีมาให้นะครับพิมพ์ Paddle Shift มีมาให้ตรงนี้นะครับแล้วก็รับสายวางสายจากพวงมาลัยมีมาให้ครบๆเลยตรงนี้นะเหมือนกับ ตัวพรีเมียมเอาง่ายๆเหมือนกับตัวพรีเมียม แล้วนะครับการปัดน้ำฝนเนี่ยเป็นออโต้นะครับไฟใหญ่หน้าเป็นไฟใหญ่หน้าออโต้นะครับแต่ตัว GT Plus เนี่ยจะแตกต่างกว่าตัว GT Premium ตรงเขาจะไม่มีที่ล้างไฟใหญ่หน้าตรงก้านไฟใหญ่หน้านะครับจะไม่มีนะครับถ้าเกิดเป็น GT Premium จะมีนะครับที่ล้างไฟใหญ่หน้านะครับตรงนี้มีมาให้นะหน้าจอแสดงผลของเขานะครับตัว GT Plus นะครับของเขาก็จะเป็น Underlock LED นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว Premium ก็จะเป็น ดิจิตอล LED นะครับท่านผู้ชมแบบนี้นะรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถปี 2022 ครับใช้งานมาแค่ 33,527 กิโลเมตรเท่านั้นนะอันนี้เป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับไมล์แท้แน่นอนเอาง่ายว่า Mitsubishi Pajero นะครับเขารับประกันนะครับ5 ปีแสนโลนะครับ5 ปีแสนโลอันนี้ปี 22 23 24 25 นะครับตัวนี้นะครับ ยังเหลือ warranty ศูนย์อีก1 ปีนะครับท่านผู้ชมนะอีก1 ปีแล้วใครที่ออกรถกับผมแล้วนะผมก็ยังแถมให้อีก1 ปีนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับท่านผู้ชมนะ24 ชั่วโมงนะใช้ได้จริงนะใช้ได้ทุกจังหวัดนะครับภายในประเทศไทยเลยนะครับตรงนั้นตรงนี้ หน้าจอแสดงผลของเขานะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้แบบนี้ ปรับก่อนครับเนี่ยเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับเห็นไหมก็จะทำอะไรได้บ้างก็ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ DVD ไม่ได้ CD ไม่ได้ FM ได้ AM ได้ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับท่านผู้ชมเครื่องเล่นตัวนี้นะครับ ระบบแอร์ของเขานะครับ ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะครับ แยกอุณหภูมินะครับ อิสระซ้ายขวาแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นที่เปิดฝาท้ายนะครับ จากด้านในรถนะครับ มีมาให้แบบนี้นะครับตรงนี้อิเล็กทรอนิกส์ก็มีนะครับ ช่องเสียบ USB มาให้นะครับ แบบนี้นะครับ มีมาให้ครบๆแล้วก็ช่องเสียบ power outlet นะครับ wireless charging นะครับผมชอบนะครับ ที่ชาร์จแบตไร้สายนะตรงนี้นะ นี่คือที่ชาร์จแบตไร้สายนะครับ ระบบเกียร์ของเขานะเป็นเกียร์ออโต้8 speed นะครับ8 speed เลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้ามีออโต้โฮด้วยนะครับ ครบๆเลยนะครับ ตรงนี้ตรงคอนโซลเกียร์เนี่ยก็จะมีนวมนะครับหุ้มมาให้แบบนี้นะครับหุ้มมาให้แบบนี้ดูสปอร์ตนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกมีพนักเท้าแขนนะครับ นี่ ช่องเก็บของครับ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนี่คืออะไร อันนี้คือหูฟังนะครับ หูฟังบลูทูธสามารถใส่หูฟังได้เลยตรงนี้ อิเล็กทรอนิกส์ครบนะฮะแบบนี้นะ ตรงนี้ ที่วางแก้วตรงคอนโซลนะครับ แบบนี้นะครับ ที่วางแก้วตรงแผงประตูมีมาให้ครบเลยตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แกะเก็บเอกสารต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกคู่มือนะครับ คู่มือ อันนี้ก็จะเป็นสมาร์ทโฟน คู่มือการใช้สมาร์ทโฟนนะครับ ลิงก์กับโทรศัพท์นี่ก็จะเป็น พวก book service และสมุดการรับประกันนะครับ ตรงนี้นะครับ คนนี้เป็น ไงว่ารถคันนี้ประวัติศูนย์นะครับเข้าศูนย์ตลอด เราสามารถเอานี่ครับสำเนารถหรือว่าสมุดเล่มนี้ ไปเช็คประวัติศูนย์ได้ครับว่ารถคันนี้เข้าศูนย์เมื่อไหร่นะครับเคยเกิดอุบัติเหตุไหมอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับรถคันนี้นะครับเข้าศูนย์ครั้งล่าสุดเลย วันที่ 10 เดือน 4 2568 นะครับรถคันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับรถคันนี้ไมล์แท้แน่นอนตรงนี้ ใครออกรถกับผมไปนะครับผมรับประกันตรงนี้อยู่แล้วนะครับเรื่องไมล์เรื่องรถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเนี่ยผมไม่เอามาขายแน่นอนรถไมล์แท้แน่นอนนะครับต้องยอมรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ผ้าหลังคาแล้วจะเห็นไหมผ้าหลังคานี่สวยไหมครับกิ๊บเลยนะกิ๊บเลยไม่มีขุยนะครับไม่มีรอยนะครับตรงนี้เนี่ยม่านบังแดดนะครับมีกระจกมีไฟนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเห็นไหมสวยๆเลยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูห้องโดยสารแถวที่2แถวที่3กันนะครับว่าห้องโดยสารแถวที่2เนี่ยมันมี option อะไรบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับนี่ครับท่านผู้ชมนะภายในห้องโดยสารแถวที่2นะครับก่อนที่ผมจะขึ้นไปนั่งห้อง โดยสารแถวที่3นะครับผมจะทำมันนี่ให้ดูนะครับนี่การขึ้นนะครับการพับเบาะห้องโดยสารแถวที่2เนี่ยแล้วก้าวเข้าไปนั่งห้องโดยสารแถวที่3แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูห้องโดยสารแถวที่2ก่อนว่ามันมี option อะไรบ้าง ผมเข้ามาแล้วนะครับ ขึ้นง่ายนะครับ ขึ้นง่ายนะครับ ผมเหยียบมาได้ข้างแล้วก้าวเข้ามานั่งเลยแบบนี้นะครับ เห็นไหม ผมเข้ามานั่งแล้วนะครับ เบาะของเขาเนี่ยนุ่มนะครับ ไม่ยุบไม่ย้วย เบาะของเขาแน่นๆนะแน่นๆเลย สิ่งอำนวยความสะดวกเขามีพนักทับแขนที่วางแก้วแบบนี้มีมาให้นะครับนี่ผมชอบตรงนี้เลย แล้วก็ที่วางแก้วตรงแผงประตูพิเศษไปกว่านั้นนะครับ นี่ปาเจโร่เขาจะมีทีวีกลางมาให้แบบนี้ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะทีวีกลางเนี่ยสามารถลิงก์นะครับกับเครื่องเล่นด้านหน้านะครับ แล้วก็เป็นพวกภาพการ์ตูนอะไรก็จะออกมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะหรือถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับ อยากจะดูทีวีนะครับท่านผู้ชมสามารถซื้อมาติดตั้งเองได้เลยนะครับตรงนี้ซื้อคล้ายๆสัญญาณ Wi-Fi นะครับ มาติดตั้งแปลงสัญญาณนะครับ มาเป็นสัญญาณทีวีได้นะครับ ตัวนี้เขาทำไว้แล้วตรงนี้รองรับไว้แล้วอิเล็กทรอนิกส์ของเขาด้านหลังนะครับเห็นไหม แปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านหนึ่งช่องนะครับเห็นไหมตรงนี้ แต่ตรงนี้ครับ ช่องเสียบ power outlet ไม่มีแล้วจะเป็นช่องเสียบ USB มาให้แทน 2 ช่องแบบนี้นะครับ ครบเลยนะครับซองเก็บเอกสารหลังเบาะแบบนี้นะครับไม่มีมาให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับสภาพรถคันนี้นะครับเป็นรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถเข้าใหม่ก่อนปรับสภาพ ผมบอกเลยว่าสภาพนี่สวยเลยนะครับ เหมือนรถที่ปรับสภาพแล้ว ถ้าได้ปรับสภาพได้คลีนนิ่งอีกรอบนะ คันนี้พร้อมใช้แน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟเพดานแบบนี้นะครับตู้ control แอร์แถวที่2นะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมสามารถปรับแบบนี้แต่มันจะไม่ auto เหมือนพวก Fortuner นะครับ ปรับแบบนี้นะแล้วก็จะมี up คือการเพิ่มแรงเพิ่มความเย็นของพัดลมนะครับ down นี่แล้วก็ลดความแรงพัดลมนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมลด up เพิ่มนะครับแบบนี้เลยครบๆเลยนะครับ เห็นไหมช่องแอร์ต่างๆนะครับ3แถวเนี่ยขาไม่หักนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่ 3 กันดีกว่านะครับ ตรงนี้ การขึ้นลงห้องโดยสารแถวที่3นะก็เป็นเหมือนที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกครับง้างขาเบาะนะครับเบาะก็จะดีดเป็นลักษณะนี้ครับแล้วก็เหยียบไปในข้างนะครับก้าวเลยครับ ก้าวเข้ามานั่งไปในห้องโดยสารแถวที่3แบบนี้นะครับ เห็นไหม ผมนั่งแล้วขึ้นง่ายนะครับ เข้ามานั่งแล้วนะครับเห็นไหม headroom เหลือนะครับ legroom เหลือแน่นอนนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมหัวหมอนเนี่ยมันสามารถปรับขึ้นได้นะครับ นี่ ปรับขึ้นได้แบบนี้นะต้องสองข้างนะครับ เพื่อไม่ให้หัวหมอนนะครับ ดันหลังนะครับ เห็นไหม ผมปรับมาแล้วนะอ่ะแต่ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าหลังมันตรง แล้วจะอาจจะปรับยังไงล่ะนี่ครับ มันมีที่ดึงเชือกนะครับ สลักเชือกนะครับ เราปรับเอนด้านหลังแบบนี้เลยครับ เห็นไหมทั้งซ้ายทั้งขวาปรับเอนได้แบบนี้พอปรับแล้ว ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมสบายครับสบายเลยนะครับแอร์แถวที่3เย็นฉ่ำนะครับผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับออปชั่นครบๆนะครับ แนะนำเป็นคันนี้เลยปีใหม่นะครับ ราคาไม่ถึง 900,000 แนะนำเป็นคันนี้เลยไปเดี๋ยวเราไปดู ช่วงล่างกันนะว่าช่วงล่างของรถปี 2022 เนี่ยมันจะสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับเหมือนรถใหม่ไหมไปดูกัน ก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป test drive เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างรถปี 2022 กันนะว่าช่วงล่างของรถคันนี้จะเป็นยังไง จะเป็นสนิมไหมจะรั่วจะซึมไหมเริ่มต้นจากด้านหลังครับ เห็นไหมท่านผู้ชมสังเกตนะ ปาเจโร่นะครับปีใหม่ๆแล้วนะครับ เขาจะไม่มียางอะไหล่มาให้นะครับ เขาจะมีเป็นชุดซ่อมยางอะไหล่มาให้แทนนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหม รถสวยนะครับไม่เป็นสนิมนะครับท่านผู้ชมนะด้านหลังนะครับเอกลักษณ์ของรถ PPV นะก็จะเป็นนะครับคอยสปริงนะ4ต้นนะครับโช้ค4ต้นนะครับ ด้านหลังมีชุด camber แบบนี้มาให้นะครับ เอาไว้ซับแรงกันกระแทกนะครับ ด้านหน้าของด้านหลังนะครับเห็นไหมเขาก็จะมีชุดเหล็กกันโคลงมาให้นะครับ ชุดเหล็กกันโคลงเนี่ยพร้อมกับ สกรูเหล็กกันโคลงด้านหลังนะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ สภาพโช้คต่างๆเนี่ยก็ดีนะครับปกติเลยไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับ ด้านหลังของเขานะครับ นอกจากมีชุด camber มีชุดเหล็กกันโคลงแล้ว เขาก็มีชุดก้ามปูแบบนี้มาให้นะครับ เอาไว้ซับแรงการกระแทกนะครับ ตรงนี้นะ ด้านหน้าตรงเฟืองท้ายด้านหลังนะครับหรือว่าชุดเพลาขับของเขาก็จะมีที่อัดจระบีมาให้นะครับ ตรงนี้นะครับที่อัดจระบีนะครับ เห็นไหมสภาพช่วงล่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นสภาพช่วงล่างรถเข้าใหม่นะครับ ก่อนปรับสภาพนะสวยๆเลยตรงนี้นะครับ ซีลนะครับซีลท้ายเกียร์หรือว่าซีลเพลาขับต่างๆเนี่ยไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมนะด้านหน้านะครับของช่วงล่างนะครับเห็นไหม ก็จะให้ดูบูชปีกนกบนบูชปีกนกล่าง ลูกหมากกันโคลงหน้า ลูกหมากปลายแหลกต่างๆครับผมบอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับรถนะครับปี 2022 รถใช้งานมา 2-3 หมื่นโลนะผมบอกเลยว่าอยู่ในสภาพนี้นะครับเหมือนรถป้ายแดงอะครับเหมือนรถป้ายแดงเลย ตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าโช้คนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับลูกหมากต่างๆนี่ไม่ฉีกขาดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไป test drive กันดีกว่านะครับ ไปดูคอสะพานกันดีกว่าครับว่าเฮ้ยช่วงล่างของรถปี 2022 เนี่ยมันจะดีจริงเหมือนที่ผมพูดไหมไป test drive กันครับท่านผู้ชมนะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับดูช่วงล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test drive กันเลยนะครับว่าMITSUBISHI PAJERO ปี 2022 เนี่ยช่วงล่างจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับ นี่ครับผมโดดคอสะพานเลยปุ๊บนี่ฮะ โดดคอสะพานลงมาแล้วนะครับ ช่วงล่างของเขานะเป็นช่วงล่างเดิม standard นะครับ โดดลงมาแล้วนะไม่มีการดึงซ้ายดึงขวาแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าช่วงล่างดีพร้อมใช้งานเลยนะตรงนี้นะ สภาพเครื่องเกียร์นะครับ ที่ผมชูดมาเมื่อกี้เนี่ยเครื่องนะครับไม่กระตุกเกียร์ไม่กระตุกผมบอกเลยว่าช่วงล่างดี เครื่องดีนะครับ เกียร์ดี เดี๋ยวเรามาดูการใช้ paddle shift นะครับว่า paddle shift ของรถคันนี้ใช้งานได้ปกติไหม ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าจะเป็นเกียร์ออโต้8 speed แล้วนะครับท่านผู้ชมนะเป็นเครื่องยนต์ CN15 นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะ Paddle Shift นะเขาก็จะมีบวกมีลบนะผมจะใช้สาธิตการใช้ด้านบวกก่อนนะครับบวกก็เป็นนะครับนะตอนนี้อย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้8 speed นะจะอยู่ที่ตำแหน่งเกียร์ เลข8นะครับแต่พอเราลบนะครับเราก็มากดด้านลบนะครับก็เป็น7นะครับ6 5นะครับประมาณนี้นะครับ Paddle Shift เนี่ยใช้งานได้จริงนะครับผมอยู่ตำแหน่งเกียร์5นะครับเป็น D6 D7 D8 นะครับบอกเลยว่า Paddle Shift เนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับแล้วอีกอย่างนะอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวกล้อง360องศาหรือว่ากล้องรอบคันเองนะครับแบบนี้นะครับมาท่านผู้ชมสังเกตนะครับนี่ครับกล้องรอบคันแล้วด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังครับมีมาให้ครบแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับบอกเลยว่า Mitsubishi Pajero เนี่ยเขาไม่กักออปชั่นนะครับเห็นไหมครบเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะ แล้วก็นะครับมาตรงด้านระบบแอร์ของเขาอย่างนะแอร์ของเขาเป็นแอร์ออโต้แบบนี้นะครับปรับอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาได้เลยนะครับ dual zone นะครับตรงนี้ที่ชาร์จแบตก็เป็น wireless charging แบบนี้นะครับเห็นไหมบอกเลยว่า ใครกำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะครับแนะนำเป็น Mitsubishi Pajero 2.4 GT Plus นะครับ 2WD ปี 2022 นะครับสีเทาคันนี้เลยเดี๋ยวเราไปฟังราคาอีกรอบนะว่าวันนี้ผมจะเอารถคันนี้มาขายเท่าไหร่และก็มีโปรโมชั่นอะไรให้บ้างไปฟังราคากันเรามาฟังราคาเลยดีกว่านะครับหรือว่ามาฟังราคากันอีกรอบนะครับว่าวันนี้ผมเอา Mitsubishi Pajero 2.4 GT Plus นะครับ 2WD ปี 2022 มาขายเท่าไหร่วันนี้นะครับผมมาขายนะครับ 899,000 บาทเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะครับแนะนำเป็นคันนี้เลยแล้วใครที่ออกรถกับผมนะครับผมแถมอะไรให้บ้างนะมาฟังกันเลยของแถมผมนะ1นะครับ น้ำมันเต็มถังนะครับ2พรม 6D นะครับมาให้นะเปลี่ยนให้ใหม่ด้วย3ผ้าคลุมรถให้อีก1อันนะครับผมบอกเลยว่าของแถมนี่มีให้ท่านผู้ชมมากมายแน่นอนนะครับคิดจะออกรถคิดถึง Art Big Car 080-486-6598 ก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะรุ่นไหนนำเสนอวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.